ครับ ก็ขอสวัสดีครับ ชาวคูโบต้า ทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนเพลา แขนยกนะครับ อันนี้ตัวเดิมครับที่มันแตกหักไปนะครับ ทีนี้มาอยู่ที่ปัญหาของไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ อาจจะสังเกตไม่ถึงนะครับว่าการ จุด mark ครับของเพลานะครับ จะให้ตรงไหนกับ ไอ้กำปั้นนะครับกำปั้นยกนะครับ นี่ครับคือ จุด mark จุดนี้นะครับ ของ แอล ห้าสิบ นะครับ ก็จะสังเกต ดีๆ คือตรงนี้ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าตัวปรับตั้ง หางครับ ให้สอดจากด้านตามที่ภาพนะครับ ให้สอดจากขวามือครับไปซ้ายมือ โดยที่จุด mark จุดนี้นะครับ ให้มันตรงกับไอ จุด mark ของกำปั้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะเกิดความสับสนมันจะมีจุด mark จุดหนึ่งครับอยู่ด้าน อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ อย่าไม่ใช่ครับ จุดนี้ไม่ใช่ต้องมาจุด mark เพลา ให้มันตรงกับ mark กำปั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะอธิบายให้ <coughs> ฟังครับเผื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าประกอบผิดพลาดไปครั้งหนึ่งนะครับ ถอดออกใหม่แล้วประกอบใหม่อีกครั้งครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็มาลองดูแล้วก็มาดูจุด mark ตรงปลายเพลานะครับเขาจะ mark มาให้ครับ mark ให้เราก็ใส่แกนใส่ใส่ก้ามปูอะไรสบายเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ครับ ในเรื่องของปัญหาการใส่เพลาใส่ mark เพลาแกนยกให้ตรงจุด mark กำปั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ